สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับน้องแบม และน้องแบมเล่าให้เราฟังว่าน้องแบมได้เห็นผีที่โรงเรียนของเธอ นี่คือภาพที่น้องแบมได้ทำการถ่ายไว้ อ๋อ นั่นมันผี ไหนขอดูคลิปเต็มๆได้ไหมคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันจะทำการดูคลิป <gasps> พระเจ้านั่นมันผีจริงๆ โหยเชื่อได้ปะเนี่ย ข่าวสมัยเนี้ยชอบหลอกลวงอะ่ะ เอ้า พี่แอม สวัสดีค่ะ นี่ midori เธอไม่เชื่อจริงเหรอ ว่าผีอ่ะมีจริงนะ โดยเฉพาะในโรงเรียนของเราอ่ะ จริงเหรอคะพี่แอม หนูเรียนมาที่นี่ตั้งหลายปี ผีมีจริงเชื่อพี่สิ ถ้าเธออยากพิสูจน์เรื่องลี้ลับ คืนนี้มาเจอพี่เที่ยงคืนที่โรงเรียนนะ นี่เจ้านายก็มาจริงเหรอเนี่ย เอาก็แน่นอนดิเหมียว พี่แอมบอกว่า จะพาเราไปล่าท้าผี ใช่ไหมคะ แหมมาตามนัดด้วย ใช่จ้ะ รีบตามมาทางนี้เร็ว midori พี่จะพาเธอไปเห็นผีเอง แต่จริงๆแล้วหนูก็เริ่มกลัวแล้วอะค่ะ พี่แอมคะ หนูเออไปตามเพื่อนมาอีกดีไหม นี่ อย่าใจเสาะไปหน่อยเลย รีบตามมา เจ้านายจะดีอยู่ ฉันก็อยากจะรู้นี่นาว่าผีมีจริงหรือเปล่า จะได้รู้ไปเลย เฮ้ย ใครเขาอยากรู้เรื่องนี้กันนะไม่มีใครเขาอยากรู้เรื่องนี้หรอกนะเจ้านาย นั่นไง พี่แอมอยู่บนนั้นละ พี่แอมคะรอหนูด้วย รีบตามขึ้นมานะ เฮ้ย ทำไมถึงรีบร้อนขนาดนั้นเนี่ย เฮ้ย จะขึ้นไปจริงๆหรอเจ้านาย อย่าขึ้นไปเลยนะเชื่อฉัน ฉันว่าแอมอะไม่ธรรมดา ฉันตามชีวิตแอมมานานแล้ว ฉันว่าแอมอะเหมือนปิดอะไรบางอย่างอยู่ เฮ้ย คอป นายดูนี่ดิ เห็นแสงอะไรแวบๆด้วยอะ เฮ้ย ก็บอกแล้วไง ว่าอย่าเชื่อเขา ฉันว่าเธอกลับบ้านดีกว่านะ midori ถ้าเกิดว่าเธออยู่ต่อ รับรองเธอโดนผีหลอกแน่ ไม่อะ วันนี้ฉันจะพิสูจน์ให้ได้ ว่ามันมีผีจริงหรือเปล่า ทุกคนมาดูพร้อมกับพี่นะคะ นั่นไง พี่เห็นแล้ว แสงแวบๆตรงนั้นเห็นปะ มันต้องเป็นผีแน่ๆเลยอะทุกคน แล้วพี่แอมหายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้อะ แต่แสงมันแวบๆมาจากในห้องเนี้ย ลองเข้าไปดูหน่อยดีปะ เฮ้ย อย่าเข้าไปเชื่อฉัน แต่ฉันอยากรู้นี่นา เออ นั่นมัน นั่นมัน อะไรอะ ไหนขอดูให้เต็มสองลูกตาดิ เอาละนะ พร้อมนะทุกคน เฮ้อสวยแล้วเธอติดเชื้อ เจ้านายเจ้านาย เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชม กลับมาก่อนกลับมาช่วย พี่ก็ คุณแม่อาเนียคะ คุณแม่คะ ฮะ ฉันเหรอ อาเนียบอกว่าอยากมาเล่นกับเธอน่ะ ฉันฝากอาเนียด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวฉันต้องไปทำธุระน่ะ ได้เลยค่ะ อันเนี้ยอยากเล่นกับพี่ midori ขอบคุณคุณแม่นะคะ ไม่เป็นไรจ้ะลูกเดี๋ยวแม่ขอไปทำธุระก่อนนะ เอ๊ะพี่ midori หายไปไหนแล้วเนี่ย พี่คะพี่ อันเนี้ยอยากจะเล่นซ่อนแอบ ลูกจ๊ะ อย่าไปไหนนะรอแม่ตรงนี้นะเข้าใจไหม เข้าใจค่ะ งั้นหนูไปเล่นกับพี่ midori ก่อนนะคะ จ้ะลูก แล้วเดี๋ยวแม่จะรีบกลับมารับนะ ขอบคุณนะคะคุณแม่หนูไปเล่นกับพี่เขาก่อนนะคะ จ้ะลูก ขากลับอย่าลืมซื้อถั่วมานะคะ จ้าจ้ะเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้นะ พี่ midori คะพี่ midori อยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ยังเห็นแวบๆหรือว่าจะเริ่มเล่นซ่อนแอบแล้วจ้าอี อ่ะไม่มี พี่ midori อยู่ไหน อะจ๊ะอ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 ะ ช่วยอันนี้ด้วยอันนี้โดนกัดอ่ะ พระเจ้านั่นมันพี่พี่โอ้พี่กระสือ เป็นไงอันเนี้ยสนุกไหม ฮะ นี่อันเนี้ยกลายเป็นกระสือแล้วเหรอคะ ใช่ เป็นไงเป็นกระสือก็สนุกเหมือนกันใช่ปะ งั้นอันนี้อยากให้คุณแม่เป็นกระสือด้วยอ้า ลูกนี่ลูกเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยตายแล้วตายแล้วโอ้ my god ลูกจ๋าลูก คุณแม่เป็นกระสือด้วยกันนะคะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่อันนี้กลายเป็นกระสือและกระสือตัวนี้เป็นกระสือที่สวยที่สุด เออออกไงอะ โอ้กระสือ กระสือ กระสือมาแล้วครับคุณผู้ชม เออคุณแม่คะ จ้าลูก คุณแม่ได้ซื้อถั่วมาหรือเปล่าคะ เออจริงๆแล้วแม่ก็ซื้อถั่วมานะแต่ว่ามือแม่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะลูกโอ้เรื่องมันเศร้า ถ้าอย่างนั้นคุณแม่มาหลอกผีก็อันเนี้ยนะคะ ได้เลยลูกแม่ชอบของแบบนี้ เริ่มจากคู่สองนี้ก่อน เออเธอทำกระทงยังอะ เออฉันทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เออเธอเห็นผีเหมือนฉันไหม เออฉันก็เห็นเหมือนกันนะ เป็นไงลูกสนุกไหมจ๊ะ เออเขาไม่กลัวอันนี้เลยค่ะ เขาจะกลัวได้ไงลูกเออช่วยด้วยแม่จมน้ำคุณแม่คะคุณแม่ สวยแล้วทุกคนคุณแม่ของอันนี้จมน้ำไปแล้วกระสือจมน้ำเป็นไรปะเนี่ย เออนั่นอะไรของเขาเน่ะ คุณแม่คะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวอันนี้จะไปช่วย เออแม่จมน้ำลูกแม่จมน้ำคุณแม่อยู่ไหนคะคุณแม่คุณแม่ คุณแม่อยู่ในกระทงทองหรือเปล่าคุณแม่ ก็ไม่มีเออ เออไม่มีคุณแม่อ่ะสวยละอันนี้จมน้ำช่วยอันนี้ด้วยช่วยด้วยช่วยอันนี้ด้วยอันนี้จะไม่จมน้ำยังไงอันนี้ยังไม่อยากกันนะตรงนี้ อันนี้ ทำใจดีๆไว้นะขึ้นฝั่งไปก่อน อันนี้เจอคนช่วยแล้วคุณผู้ชายช่วยอัน เป็นยังไงบ้างคะทุกคนการเป็นกระสือในแมปนี้เหมือนจริงมากๆเลยใช่ไหมใครอยากเล่นแมปนี้นะคะก็เข้ามาเล่นได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะสนุกมาก